เรื่องผีผี เรื่องผีกระสือแก่ ประพันธ์โดย พูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPongThai โปรดกดติดตาม ซับสไครบ์ กดไลค์ หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดเรื่องต่อไป ขอบคุณค่ะ ตะวันหรือวันอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ของจังหวัดนครราชสีมา แต่อย่าเอ่ยชื่อหมู่บ้านเขาเลย เอาเป็นว่าเรื่องที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับตะวัน สามี พ่อแม่ น้อง และเพื่อนๆ โดยเฉพาะตะวันเห็นอย่างจะๆตามาแล้ว ว่ามันน่ากลัวมาก และไม่คิดว่าจะเห็นในสิ่งที่ชวนสยองขวัญ จนถึงทุกวันนี้ก็ยังจำติดตา ไม่รู้ว่าทำไมแถวบ้านของตะวันมักจะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผีปอบหรือผีกระสือ มีแต่ความน่ากลัวทั้งนั้น ซึ่งก็ได้รับการบอกเล่าให้ฟังตั้งแต่เด็กๆ พ่อแม่บอกว่าหลังจากตะวันตกดิน เมื่อไหร่แล้วก็ห้ามลงจากบ้านเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นอาจจะเจอดี ตอนเด็กเธอกลัวมาก เพราะแถวบ้านยังเป็นป่า ได้ยินเสียงนกฮูก นกเค้าแมว ร้องไห้หวาดกลัวอยู่เรื่อย บางคืนนั่งอยู่นอกชานบ้านดีๆ เธอเห็นแสงอะไรไม่รู้ วูบวาบวูบวาบ แล้วลอยไปมา ตะวันได้แต่นั่งตัวแข็ง พ่อแม่เรียกให้เข้าบ้าน นั่นแหละถึงรู้ตัว เมื่อเธอเล่าให้พ่อฟัง พ่อก็บอกว่า อย่าพูด อย่าถามแล้ว และอย่าท้วงเด็ดขาด เดี๋ยวมันได้ยิน เดี๋ยวมันจะมาหาเรา ไม่ต้องบอกหรอกนะ ว่ามันคืออะไร ถ้าไม่ใช่ผี ตะวันยอมรับว่ากลัวมาก นอนคุมโปงทั้งคืน ถ้าหากว่ามีเสียงหมาหอน รับกันเป็นทอดๆ ก็รู้สึกกลัวมาก ปวดฉี่ยังไม่กล้าลุกไปเลย แม่ต้องเอากระโถนมาวาง เอาไว้ในห้อง ใครปวดก็ปล่อยของเสีย ออกมาได้เลย ตอนเช้าก็ต้องเอาไปเททิ้ง แล้วล้างคว่ำเอาไว้ ใต้กับกอไผ่ กระทั่งโตเป็นสาว ก็ยังมีเรื่องผีให้รับรู้บ่อยๆ เพื่อนผู้ชายที่ชอบดื่ม ตามบ้านเพื่อนตอนกลางคืน มักจะเห็นแสงไฟประหลาด พวกเขารู้ว่าเป็นอะไร หลายคนไม่กลัว แต่ไม่มีใครกล้ากลับบ้าน กินบ้านไหนก็นอนบ้านนั้น พวกเขากลัวว่าถ้าเดินออกมาอาจจะเจอผีดักกลางทางก็ได้ ส่วนผู้หญิงก็ได้แต่อยู่กับบ้าน จะมีผู้ชายมาจีบบ้าง แต่เขาก็มากันหลายคน ไม่กล้ามาคนเดียว พูดคุยหยอกล้อกันไป บางทีช่วยกันแกะเมล็ดข้าวโพดแห้งเอาไว้ทำพันธุ์ กว่าจะกลับบ้านก็ได้ข้าวโพดเป็นถังๆ ซึ่งเป็นผลพลอยได้ของพ่อแม่ผู้หญิง ตะวันแต่งงานเมื่ออายุ ยี่สิบห้า ปี สามีเป็นคนดี ชื่อไก่ หน้าตาหล่อแบบบ้านๆ คือตัวสูงใหญ่ ผิวคล้ำ ร่างกายแข็งแรง เขาเป็นคนจากบ้านอื่น แต่มาถูกใจตะวัน ไก่ทำงานที่ส่วนราชการแห่งหนึ่ง พอแต่งงานกันแล้ว เขาก็มาอยู่ที่บ้านของตะวัน เขาสองคนยังไม่แยกครอบครัวออกไป พ่อกับแม่บอกว่าอยู่ที่นี่ไปก่อน รอให้มีเงินแล้วค่อยปลูกบ้าน พ่อได้แบ่งที่เอาไว้ให้เขาสองคนแล้ว ไก่มาอยู่ที่นี่ทำตัวเป็นเขยที่ดี และเข้ากับเพื่อนๆของตะวันได้ดี แล้วก็สนิทกันไปหมด บางทีเลิกงานก็พากันไปยิงหนูตกปลาเอามาทำกินกัน แก้มกับเครื่องดื่มบ้าง ตะวันก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะถือว่าเป็นความสุขของเขา และในบางทีไก่นอนอยู่บ้านเฉยๆ เพื่อนก็เรียกไปบ้านโน้นบ้านนี้ ตะวันบอกกับไก่ว่าให้ระวังตัวเอาไว้ อาจจะเจอดี ผีทักข้างทางจะซวย เขาบอกว่ากลัวผีกลางคืน เพื่อนมักจะเล่าให้ฟังอยู่เรื่อย ว่านั่งกินเหล้ากันอยู่นั้นก็เห็นแสงไฟลอยอยู่ไกลๆ บางทีก็สูง บางทีก็ต่ำ ซึ่งเรี่ยตามพื้นดิน เรื่องมันเกิดขึ้นตอนที่ตะวันท้องแก่ใกล้คลอด ผัวก็ถูกเรียกไปบ้านนู้นบ้านนี้อยู่เรื่อย บ้านเพื่อนอยู่ห่างกันประมาณครึ่งกิโลเมตร วันนั้นไก่เล่าให้ฟังว่ากำลังนั่งกินลาบหมูอยู่ที่บ้านเพื่อนคนหนึ่ง ข้างๆกันเขามีต้นไม้สูงปลูกไว้เป็นแนวตามเขตไร่ ประมาณสี่ห้าทุ่ม ขณะที่ไก่กับเพื่อนกำลังได้ที่ เพื่อนคนหนึ่งก็ชี้ไปที่ยอดไม้ แต่ไม่พูดอะไร เพราะตาเขาเหลือกเหมือนว่าหวาดกลัวจากอะไรบางอย่าง ไก่กับเพื่อนๆต่างมองไปตรงนั้น ทุกคนตกใจกลัว เพราะเห็นว่าบนยอดไม้ มีแสงไฟขนาดเท่ากับขันน้ำ สีชมพูอมส้มลอยอยู่ แสงแวบๆ แล้วลอยไปลอยมา จนสุดท้ายลอยหายไปจนลับตา ทุกคนในที่นั้นต่างพากันกลัว ใบหน้าซีด รู้ว่าเป็นแสงไฟจากผีอะไรบางอย่าง จากการที่พูดจ่อยๆ เมื่อครู่กลายเป็นเงียบ ไก่บอกว่าอยากกลับบ้าน แต่ก็กลัวว่าจะเจอไฟผีเข้า เขาก็คงไม่รอด ส่วนตะวันอยู่บ้าน เผลอหลับไป มารู้ตัวตอนค่ำ แล้วก็ปวดที่ท้องจี๊ดๆ เหมือนว่าท้องจะเสีย คงจะเป็นเวลาเดียวกัน ที่ไก่เห็นแสงประหลาดนั่นแหละ ยังดีที่ห้องน้ำอยู่ข้างบนบ้าน เธอเข้าไปนั่ง แต่ไม่มีอะไร อาการปวดหายไป จึงมานอนต่อ แต่แล้วก็ปวดท้องขึ้นมาอีกหลายครั้ง เธอรู้แล้วว่า นี่คืออาการของคนจะคลอดลูก เธอเรียกพ่อแม่ว่าปวดท้อง พ่อก็เลยตะโกนเรียกน้องชายให้ไปตามไก่กลับบ้าน ตอนแรกน้องกลัว เขาอิดออดไม่กล้าไป พ่อก็เลยเรียกลูกคนข้างบ้านให้เดินไปเป็นเพื่อน ส่วนตะวันเตรียมเก็บข้าวของเอาไว้เพื่อไปโรงพยาบาล แล้วออกมานั่งรอตรงชานบ้าน จนรู้สึกปวดถี่ขึ้น พ่อแม่นั่งเป็นเพื่อน บอกว่าไม่ต้องกลัว ทำใจให้สบาย เดี๋ยวก็ไปหาหมอแล้ว เราจะเอารถกระบะไปกัน ซึ่งพ่อก็เอารถมาจอดเอาไว้ เสียงพ่อบ่นไก่ว่าจนป่านนี้ยังไม่มาอีก รู้ว่ามีท้องแก่ก็ไม่น่าไปดื่มกับเพื่อน ส่วนตะวันได้แต่นั่งเอามือลูบท้องไปมา สักพักหนึ่งก็เห็นแสงไฟส่องใกล้เข้ามา น้องชายเดินนำหน้า มีเพื่อนเขาด้วย ส่วนด้านหลังเป็นไก่ และคนสุดท้ายเธอเห็นผู้หญิงแก่ อายุประมาณเจ็ดสิบกว่า ตัวเล็กผอม หลังค่อม ผมขาวเป็นกระเซิง เดินตามหลังไก่มาติดๆ สิ่งที่ทำให้เธอกลัวมากที่สุดก็คือ ผู้หญิงแก่คนนั้นมองมาที่ตะวันแล้วแลบลิ้นออกมาเลียริมฝีปากแผลบๆ แกเลียปากตลอดเวลาจนเธอขนลุกแล้วหันหน้าหนี พ่อถามไก่ว่าคนแก่ที่ไหนเดินตามหลังเขามา ไก่จึงหันไปดูแล้วบอกว่าไม่เห็นมีใคร เดินมากันแค่สามคนเท่านั้น พ่อแม่ ตะวันมองหน้ากันเพราะเห็นเหมือนกันหมด แต่พวกเขาไม่พูดอะไร พ่อจึงเอาสายสร้อยพระคล้องคอของตะวันเอาไว้ แล้วพาขึ้นรถ แม่กับน้องชายอยู่บ้าน พ่อบอกว่าปิดประตูหน้าต่างให้สนิท ใครมาเรียกก็อย่าเปิดออกเด็ดขาด แล้วก็ให้พากันไปนอนที่ห้องพระ ท่าทางของแม่กลัวมาก ไม่อยากอยู่บ้าน ส่วนน้องก็เรียกเพื่อนมานอนเป็นเพื่อนด้วย ในตอนนั้น ตะวันทั้งกลัวและปวดท้อง เธอปวดถี่มากขึ้น รู้ว่าลูกใกล้จะคลอดแล้ว นึกเห็นใจแม่ขึ้นมาทันที เมื่อก่อนแม่มีลูกตั้งหลายคน ท้องแล้วคลอดด้วยตัวเองทั้งนั้น แต่เธอแค่ลูกคนเดียว มีความรู้สึกว่าทนไม่ไหวแล้ว เธอรักแม่ตอนที่ปวดท้องใกล้จะคลอดนี่แหละ เกือบครึ่งชั่วโมงของการเดินทางจึงมาถึงโรงพยาบาล แต่มีคนไข้ไม่เยอะ เมื่อบุรุษพยาบาลมารับตัวเข้าไปอยู่ในห้องรอคลอด เธอปวดมาก เอามือจับหัวเตียงเอาไว้ นางพยาบาลเรียกให้ไปทำความสะอาดร่างกาย แล้วมานอนรอที่เตียง และมีคนท้องใกล้คลอดหลายคน นอนร้องโอยโอยตลอดเวลา บางคนก็มีเลือดสีจางๆออกมาแล้ว หมอเข้ามาล้วงดูภายใน ว่าใครสมควรที่จะพาเข้าห้องคลอด ส่วนตะวันปวดท้องไม่นานก็ถูกนำเข้าไปในห้องสำหรับคลอด เธอเบ่งไม่กี่ครั้ง ลูกออกมาเป็นผู้หญิง หน้าตาน่ารักน่าชัง เหมือนกับไก่ แต่ได้ผิวเธอ คือขาว พอคลอดเสร็จแล้ว เธอก็เพลียมาก อยากจะหลับอย่างเดียว ตลอดเวลาสามวันที่นอนอยู่โรงพยาบาล ตะวันเบื่อที่สุด เพราะกินแล้วก็นอน ไม่ได้ขยับตัวไปไหน ส่วนลูกก็แข็งแรงดี ร้องดัง กินนมเก่ง ไก่มาเยี่ยมทุกวัน บางทีตอนเที่ยง เขาก็แวะมาหา เธอมีความสุขมาก ที่เห็นสามีรักลูก ระหว่างที่นอนพักอยู่นั้น ก็ได้ข่าวว่า แม่ลูกอ่อนคนหนึ่ง ถูกผีอำ เธอจึงบอกให้สามี เอาพวงมาลัยมาไหว้หัวเตียง ส่วนตะวันไม่ได้ทำอะไร และไม่ไหว้เหมือนคนอื่น เพราะไม่เคยเจอดี ไก่บอกว่าเขาเตรียมที่สำหรับอยู่ไฟเอาไว้ให้แล้ว มดลูกจะได้เข้าอู่เร็ว ซึ่งตะวันก็กลัวมาก เพราะรู้ว่าร้อน มีเพื่อนที่คลอดลูก บอกว่าเหมือนอยู่ในนรก มันทั้งร้อนทั้งอบ เหงื่อแตกยังกับอาบน้ำ แต่ก็ทนได้ ถ้าใครไม่ได้อยู่ไฟ แก่ตัวไปจะลำบาก คือเจ็บเนื้อเจ็บตัว บางคนเจ็บถึงกระดูก เมื่อเห็นลมฟ้าหรือว่าย่างเข้าหน้าหนาว ก็จะหนาวมากกว่าคนอื่น และเจ็บออดๆแอดแอด เมื่อผู้ใหญ่และผัวหวังดีอย่างนั้น ตะวันก็ต้องทำตามใจทุกคน แม้ว่าไม่ชอบกับการอยู่ไฟ เพราะมันทรมานสังขาร เมื่อกลับมาอยู่บ้านก็ได้นอนไฟเลย โดยนุ่งผ้าถุงกระโจมอกแค่เพียงผืนเดียว โดยยกขาขึ้นไปใส่ไฟ และได้กินได้อาบน้ำสมุนไพร ตามเนื้อตัวจึงเต็มไปด้วยเหงื่อ เหมือนที่เพื่อนบอกเอาไว้จริงๆ เธอจึงรักแม่มาก รู้ว่าทรมานหลายครั้ง เพราะคลอดลูกหลายคน เวลาลูกดูดนมก็จะเจ็บมาก หัวนมแตกด้วย ตะวันน้ำตาเล็ดทุกครั้ง ช่วงที่อยู่ไฟนั้น เวลากลางคืนจะได้ยินเสียงหมาหอน พ่อ น้องชาย ไก่ พากันไปนั่งเฝ้าหน้าบ้าน ไม่ยอมหลับยอมนอน คุยกันจนสว่าง เหมือนกับเฝ้ายาม แต่ตะวันไม่กล้าถาม เพราะกลัวจะพูดเกี่ยวกับเรื่องไม่ดีให้ได้ฟัง แต่ก็ทนเพื่อที่จะอยู่ไฟจนครบกำหนด ตอนนั้นบอกกับตัวเองว่าขอมีลูกแค่เพียงคนเดียวเท่านั้น เรื่องนี้เธอไม่ได้บอกไก่หรอก เพราะกลัวเขาจะน้อยใจ สิ่งหนึ่งที่สังเกตเห็นก็คือ เวลาที่เธออาบน้ำที่นอกชานบ้านเสร็จ พ่อก็จะเอาดินมาถมน้ำข้างล่าง ที่ไหลลงไปกองเป็นแอ่ง เธอจึงถามแม่ว่าพ่อทำอย่างนั้นทำไม แม่จึงบอกว่าพ่อกลัวพวกกระสือมันจะได้กลิ่นเลือดและกลิ่นน้ำคาวปลา มันจะมากิน ซึ่งเธอได้ยินก็ขนลุก นึกถึงผู้หญิงแก่ที่เดินแลบลิ้นออกมาเลียปาก คิดว่าจะเป็นพวกผีที่จ้องจะกินเลือด รกและตัวเด็กอ่อน ลูกของตะวันยังเล็กมาก แม่เอาไปเลี้ยงให้ในห้อง มีการป้องกันอย่างดี คือให้ใส่ด้ายสายสิญจน์ มีพระองค์เล็กๆ แขวนเอาไว้อีกด้วย แม่จะเอาออกมาให้เธอเห็นหน้า เฉพาะตอนลูกร้องหิวนมเท่านั้น สำหรับตะวันนั่งนั่งนอนนอนอยู่หน้าเตาไฟ จนครบกำหนดห้าวัน ก็ได้ออกจากการอยู่ไฟ ซึ่งก็มีพิธี พ่อเป็นคนพูดนำ เธอจะพูดตาม เพราะเคยเห็นผู้หญิงคลอดในหมู่บ้าน ทำเหมือนกันทั้งหมด เรื่องแบบนี้ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ ผู้ใหญ่ท่านบอกอะไรก็ต้องเชื่อไว้ก่อน หลังจากนั้นเธอก็เลี้ยงลูกเอง แรกๆก็ทุลักทุเล เพราะทำไม่เป็นสักอย่าง ถึงเวลาสระผมลูกทีไร เธอก็กลัวมาก เรียกให้แม่มาช่วย พักหลังแม่รู้ตัว จึงไม่ยอมมาช่วย บอกให้ตะวันทำเอง ถ้าไม่ทำ เมื่อไหร่จะทำเป็น เราเป็นแม่คนแล้ว จะต้องตัดสินใจทุกอย่าง ซึ่งก็เป็นเรื่องจริง เธอสระผมอาบน้ำให้ลูกจนคล่อง กระทั่งลูกอายุได้สองเดือน แต่ก็เป็นเด็กที่แปลก นอนดีมาก ทั้งกลางวันและกลางคืน อายุแค่นี้ แต่น้ำหนักเหมือนเด็กห้าเดือน คนมาดูก็ชอบใจกันใหญ่ บางทีเธอเห็นลูกยิ้มคนเดียว ทำมือทำไม้ เหมือนว่าเล่นกับใคร แม่บอกว่าเขากำลังเล่นกับแม่ซื้อ เธอถามว่าแม่ซื้อคืออะไร แม่จึงบอกให้ฟังว่าแม่ซื้อเป็นเทวดาหรือผีประจำตัวเด็ก พอรู้เท่านั้นตะวันกลัวมาก จึงถามต่ออีกว่าจะทำอะไรลูกเราไหม แม่บอกว่าไม่หรอก พอเด็กโต แม่ซื้อก็จะหายไป แต่ช่วงนี้แม่ซื้อจะคอยปกป้องดูแลเด็ก เวลาที่มีอันตราย เช่นว่าตกจากที่สูง แม่ซื้อก็จะคอยรับเอาไว้ แม้ว่าเจ็บก็จะเจ็บน้อยมาก ค่อยยังชั่วหน่อย ตะวันรู้สึกดีขึ้นมาก ก่อนนอนทุกครั้ง ก็จะไหว้พระสวดมนต์ แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แม่ซื้อด้วย พอพักหลังลูกโตขึ้น เธอเหนื่อยจากงานบ้านและดูแลลูก พอหัวถึงหมอนก็ไม่ได้ไหว้พระและแม่ซื้อ แต่ก็นอนหลับฝันดี เรียกว่ากินอิ่มนอนหลับ น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นมาถึงห้ากิโลกรัม ไก่จึงบอกว่าสงสัยลดไม่ลงแล้ว แต่เธอไม่สนใจ ถ้าหากว่าเขารักที่ความสวย ก็ให้ไปหาคนอื่น อย่ามายุ่งเด็ดขาด เขาหัวเราะบอกว่าจนป่านนี้แล้ว ไม่ขอรักใครหรอก มีลูกที่น่ารัก ขอบคุณด้วยซ้ำที่คลอดลูกเป็นเด็กดีมาให้เขา อาจจะเป็นเพราะตะวันอ้วน ทำอะไรนิดหน่อยก็เหนื่อยง่าย และเหงื่อออก อีกทั้งยังร้อนมาก ทนเกือบไม่ไหว อาบน้ำช่วงกลางวันตั้งหลายครั้ง ส่วนกลางคืนก็เข้าไปนอนในห้องซึ่งอบอ้าวมาก พ่อบอกให้ปิดหน้าต่างทุกบาน เด็กยังอ่อนอยู่ เดี๋ยวมีตัวอะไรเข้ามาทำร้าย พ่อพูดอย่างนี้เธอก็กลัวมาก และรู้ความหมายดีว่าคืออะไร เธอทนนอนเหงื่อแตก บางทีเหงื่อไหลย้อยลงมาตามขา ส่วนไก่เขาไม่สนใจว่าร้อนหรือหนาว พอหัวถึงหมอนก็หลับเป็นตาย ร้อนแค่ไหนเขาก็หลับได้ ตะวันคิดว่าพรุ่งนี้จะเก็บกวาดห้องโถงให้สะอาดแล้วเอาลูกไปนอนด้วย เพราะรู้ว่าห้องนั้นกว้าง ไม่อบอ้าว แม้ว่าปิดประตูหน้าต่าง แต่ก็เย็นสบาย เพราะมีลมพัดผ่านตามซี่ลูกกรงเข้ามา เธอไม่กลัวยุง เพราะกางมุ้งอย่างดี รุ่งขึ้นอีกวัน เธอทำความสะอาดห้องโถง แม่จึงถามว่าจะทำอะไร ตะวันจึงบอกแม่ว่าจะนอนห้องนี้ เพราะรู้ว่าเย็นสบาย แม่หันไปพูดกับพ่อว่าไม่เกินสองคืน เดี๋ยวก็หอบลูกกลับไป ถ้าลูกร้องไม่มีใครลุกมาชงนมให้ ถ้าหากว่าลูกนอนอยู่ในห้อง หิวนมเมื่อไหร่ ไก่ก็จะเป็นคนชง ตะวันมีน้ำนมน้อย หลังจากเลิกอยู่ไฟ น้ำนมก็แห้งไปเฉยๆ ลูกกินได้ไม่กี่วัน สุดท้ายก็กินนมกระป๋อง พ่อแม่ไม่เห็นด้วยที่จะเลี้ยงลูกด้วยนมแบบนี้ แต่ไม่มีปัญหา เพราะพ่อแม่ไก่เป็นคนส่งเสียเรื่องนม เขาสองคนจึงสบาย ประมาณสักทุ่มกว่าๆ ตะวันจึงหอบลูกมานอน ส่วนไก่นอนอยู่ในห้องคนเดียว โดยนอนตรงขื่อพอดี เธอกล่อมลูกสักพักก็เผลอหลับไป ไม่รู้ว่าหลับไปนานแค่ไหน เพราะในห้องโถงไม่มีนาฬิกา ในความรู้สึกก็คือเคิมๆ แล้วก็เบลอไปหมด รู้ตัวว่าตื่น แต่ไม่อยากลุก เหมือนกับว่าเรี่ยวแรงไม่มี เมื่อลืมตามองไปรอบๆห้อง คืนนั้นพระจันทร์เต็มดวง มีแสงสลัวได้สาดส่องเข้ามา รับรู้แต่เพียงว่าง่วง แต่ไม่หลับ มันก็แปลกดีเหมือนกัน เธอมองดูลูก เห็นว่าหลับสนิท เมื่อมองขึ้นไปบนเพดาน เธอตกใจแทบช็อกต่อสิ่งที่เห็น ทำเอาตัวแข็ง ขยับร่างไม่ได้ เธอกลัวจนแทบหยุดหายใจ เพราะสิ่งที่เห็นก็คือ บนขื่อนั่น เธอเห็นหัวคน มันมีแต่ส่วนหัวเท่านั้น แต่ไม่มีลำตัว ผมดำและยาวมากๆ แต่เธอเห็นหน้าไม่ชัด รู้แต่ว่ามันใช้ผมม้วนเกาะกับขื่อเอาไว้ แล้วขยับใบหน้าใกล้เข้ามาหาเธอเรื่อยๆ โดยมันห้อยหัวลงมา ในลักษณะคานกระดึบกระดึบ หัวมันห้อยลงมาจนเกือบถึงหน้าของตะวัน มันน่ากลัวมาก เธอคิดว่าสิ่งนี้จะต้องเป็นผีกระสือแน่ๆ มันเข้ามาในบ้านได้ยังไง มันจะต้องกินเธอกับลูก ด้วยความกลัว เธอพยายามดิ้น ขยับตัวไปมา แล้วบอกกับตัวเองว่าอย่ามองมัน ไม่อย่างนั้นอาจจะถูกสะกด และจะต้องตกเป็นเหยื่อของมันแน่ ตะวันร้องออกมา แต่ไม่มีเสียง แรงก็ไม่มี เธอรู้แต่ว่าเหงื่อออกท่วมตัว เธอได้แต่ภาวนา ให้คุณพระคุณเจ้าช่วยด้วย อย่าให้ปีศาจตนนี้ทำอันตรายเธอได้เลย เพราะมันเป็นผีที่น่ากลัวที่สุด เธอเรียกหาพ่อ แม่ แล้วก็ไก่ แต่ไม่มีใครได้ยิน หัวผียืดใกล้เข้ามาทุกที เธอกลัวจนหวีดร้องออกมาสุดเสียง มันสะดุ้ง หดหัวขึ้นไป ตั้งอยู่บนขื่อ ตอนนั้นตะวันเริ่มรู้ตัวแล้ว จึงนอนนิ่งๆ แขนขาเริ่มขยับได้ เธอตะโกนเรียกทุกคนด้วยความกลัวสุดขีด ครู่หนึ่งพ่อแม่ ไก่ รวมทั้งน้องชายได้พากันเข้ามา ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เธอจึงเล่าเรื่องที่เห็นผีให้ทุกคนฟัง และมองไปที่ขื่อ แต่ก็ไม่เห็นหัวผีแล้ว พ่อบอกว่าคราวหน้าคราวหลัง อย่านอนตรงขื่อ เพราะสิ่งไม่ดีมันจะไหลมารวมกันอยู่ตรงนั้น ไก่เป็นคนอุ้มลูกเข้าห้อง ห้ามไม่ให้เธอนอนในห้องโถงอีก ทำให้เธอกลัวมาก และใจเต้นแรง ไม่กล้าที่จะพูดอะไรออกมา นอกจากร้องไห้ ขวัญเสียไปหมด พ่อเคาะประตู เอาพระมาให้ใส่ บอกว่าอย่าถอดออกจากคอเด็ดขาด เธอได้แต่สวดมนต์ไหว้พระ เพราะยอมรับว่ากลัวผีมากจริงๆ ในชีวิตไม่เคยกลัวอะไร เท่านี้มาก่อนเลย เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตที่ได้เจอผีกระสือ จากนั้นอีกหนึ่งเดือน พ่อทำบุญบ้านเพื่อให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุข และปัดรังควานสิ่งไม่ดีออกไปจากบ้าน ซึ่งก็ช่วยเป็นขวัญและกำลังใจที่ดีมาก สำหรับตะวัน เธอเข็ดแล้ว ไม่กล้านอนที่ห้องโถง เพราะกลัวเจอผี และไม่ว่าจะนอนที่ไหน กลางวันหรือว่ากลางคืน เธอไม่กล้านอนตรงขื่อ กลัวเจอผีอีก และอาจไม่โชคดี เหมือนที่ผ่านมาก็ได้